คือ price tag นั่นเองนะคะ ลุ้นไหมลุ้นไหมลุ้นนะเออ
อ๋อนะครับ วันนี้เราเล่นกันที่นี่นะครับผมงานวัดนะ แต่ว่านานๆเราจะได้มาที่นี่ทีนะมน
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
เราก็อยากจะร้องเพลงที่เรียกว่า เก็บไว้ในความทรงจำนะครับ งานอย่างนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้มาบ่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนช่วยมนร้องด้วยอ้าวใครอยากฟังน้องมนร้องเพลงนี้ช่วยกันขอเสียงดังๆให้มนด้วยครับผม
ลุ้นลุ้นนะ <laughs> ก็เพลงนี้นะคะเป็นเพลงของ รุ่นพี่เราเองนะคะที่ Love Is นะคะ พี่สแตมนั่นเอง ใครดู YouTube ใครดู YouTube เพลงนี้บ้างคะ มีไหมคะ เดาออกไหมว่าเพลงอะไร มี โอ้โห น่ารักอ่ะ ทำเสียงอย่างนี้ไม่เป็นไอ้ทอมทอมทอมทำให้ฟังหน่อยดิ
ทอมเหรอครับ น่ารักอ่ะอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
แน่
พี่ด้วยเหรอ
ลองฟังพี่แว่นใหญ่ไหม ลองฟังพี่แว่นใหญ่ไหม
มันขัดกับบุคลิกคืออายุอานามก็ไม่ใช่น้อยแล้วอะ
นิดนึงนิดนึง
นิดเดียวนะน้องร้องอ้อ
แหมตรงนู้นเอาป้ายไฟปิดหน้าเลย <laughs> โอเค งั้นทุกคนมาช่วยมนร้องเพลงนี้นะคะ ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า ยังมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ อยากเจอเธอเหลือเกิน เพราะก่อนที่เราต้องเดินแยกจาก ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจและคอยพูดออกไป ทุกสิ่งที่อยู่ในใจฉัน ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า ยังมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ ตรงนี้ช่วยร้องได้ไหมคะ ขอดังๆนะ ได้แต่ฝากความ ยังมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วย ตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า ฉันยังรักเธอ ขอฝาก ความคิดดีๆนะคะงาน